คนจีนเนี่ยเวลาเขาขึ้นบ้านเนี่ยเขาก็จะตั้งตี่จู้ตรงนี้ไว้ คนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือกลัวดูแลไม่เป็นกลัวไม่สวย แต่พอมาเจอว่า modern แบบนี้โอเค สมัยแรกๆนี่เราต่อสู้กับเรื่องความเชื่อกับความไม่เชื่อของการเปลี่ยนถ่าย ตอนนี้คือทุกคนยอมรับหมดแล้ว
แบรนด์ศาลเจ้าเนี่ยถ้าเรามองเป็นแค่แบรนด์ศาลเจ้ามันจะโตต่อยาก แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมี way เยอะมากในการทำทุกอย่างที่เป็นอาคารเป็นลูกค้าเราได้หมด ตลาดมันขยายทันทีสองเท่าสามเท่า ลูกค้าที่ซื้อกับเรามากสุดเนี่ยซื้อซ้ำ เจ็ดแปด ครั้ง
แรกเริ่มนี่ก็คือลูกค้าเขาอยากได้ตี่จู้ที่มันไม่แดงจ๋า เพราะว่าเวลาเขาไปอยู่ในบ้านทุก modern ความเป็น modern มันก็จะหายไป ให้ช่วยหาให้หน่อย สมัยนั้นมันก็หาไม่ค่อยได้ ตอนหลังมีลูกค้าถามมามากขึ้นให้เราลองทำเอง develop หนึ่ง สีเขาไม่ต้องการสีแดง เขาต้องการสีเข้ากันได้กับบ้านสมัยใหม่ สอง ก็ต้องการความเรียบง่าย สมัยเดิมเนี่ยจะลวดลายเยอะทำความสะอาดยุ่งยาก ต่อมาก็คือเรื่องระบบไฟก็มีเรื่องช็อตอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดเป็นระบบ แอล อี ดี คือเราต้องเก็บงานซ่อนเข้าไปทั้งหมด ของเราก็จะเป็นแบบมีตัว timer ในตัว สิบแปด นาทีไฟกระถางธูปจะดับ แปด ชั่วโมงไฟเรือนก็จะดับ เช้ามาก็คือยกน้ำชาไหว้ คือเราพยายามทำให้ทุกอย่างมัน simple แล้วก็เข้ากันได้กับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ช่วงแรกที่ผลิตออกมาเนี่ยก็มักจะโดนโจมตีว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ตี่จู้เขาคุ้นชินกับสีแดง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาใช้ไม้เขาใช้สีไม้จริงๆ ผิวมันไม่สวย ดังนั้นเขาก็เลยใช้สีแดงทากลบ ก็เลยเป็นความนิยมว่าต้องต้องเป็นสีแดง แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็น ทั้งหมดอยู่ที่ศรัทธา พอเราฝ่าฟันความเชื่อตรงนี้มาได้ ลูกค้าซื้อไปใช้ถ่ายรูปออกมาโชว์ คนมาก็ชมชมชม ความนิยมเริ่มมา คราวนี้เริ่มก๊อปปี้เราเตือนไปว่าโอเค อันนี้ผมจดลิขสิทธิ์นะ สมัยแรกๆนี่เราต่อสู้กับเรื่องความเชื่อกับความไม่เชื่อของการเปลี่ยนถ่าย ตอนนี้คือทุกคนยอมรับหมดแล้ว
เราเล็งเห็นก่อนเลยว่า Facebook เนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อน ผมเลยไปพัฒนาเว็บไซต์มันก็คือดีไซน์ดีไซน์ตั้งแต่คอนเทนต์ดีไซน์ตัว เอส อี โอ ก็กระแสตอบรับเริ่มดี คือเรามองหาลูกค้าได้เยอะขึ้น เราก็มาทำ ไอ จี คุณดูได้เลยว่าเรามีลูกค้าตกแต่งทุกแบบเลยนะ เพิ่มช่องทางการสื่อสารเป็น ไลน์ Official เราทำ พี อาร์ ทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วย ก็มีการ partner กับแบรนด์ interior ลูกค้าส่วนมากเราอะอาจจะเป็น homeowner ก็จริงเป็น retail แต่จริงๆแล้ว interior หรือ Architect เนี่ยเขาเองก็สเปคของให้ลูกค้า ถ้าเราเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้มากขึ้นปุ๊บ เราเองก็มีโอกาสเพิ่มช่องทางการขายได้มากขึ้นเช่นกัน โครงสร้างราคาเนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเลือกไซส์ไหนแล้วก็เลือก option อะไรบ้าง แต่เริ่มต้นสุดเนี่ย สิบแปดจุดห้า นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน ตัวเรือน สี่สิบสอง นิ้วที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแส สองหมื่นเก้าพัน ครับ Product เราไม่ได้มีแค่ตี่จู้เรามี Product หลาย ๆ อย่าง โอเค แน่นอนว่าช่วง peak ก็คือช่วงใกล้ๆตรุษจีนใช่ไหมครับ แต่ช่วงไม่ peak อะยอดขายก็ยังโอเคอยู่ ช่วงตรุษจีนเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมกำลังการผลิตเยอะหน่อย อสังหาเนี่ยคือยังไงเราไปดูโครงการบ้านอะมันผุดใหม่ทุกปีอยู่แล้ว โครงสร้างลูกค้าเราอะแต่ก่อนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น homeowner ที่เป็น retail แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ละ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลูกค้า homeowner สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นร้านค้าเป็นออฟฟิศเป็นโรงงานคาเฟ่คลินิกทุกอย่างที่เป็นอาคารเป็นลูกค้าเราได้หมด ตลาดมันขยายทันที สอง เท่า สาม เท่า ลูกค้าที่ซื้อกับเรามากสุดเนี่ยซื้อซ้ำ เจ็ดแปด ครั้งแค่รายเดียว หนึ่งเราต้องจริงใจกับลูกค้า เราจะไม่ overclaim เด็ดขาด เช่น บางคนถามว่าตั้งตี่จู้แล้วคุณจะรวยทันที สอง เท่าไหมเป็นไปไม่ได้ ตี่จู้คือบ้านของเจ้าที่ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรากราบไปด้วยความศรัทธา บางทีท่านอาจจะปกป้องคุ้มครองอาจจะให้พรเราอะไรอย่างเงี้ยสอง approach ใหม่ๆในการเข้าถึงลูกค้าต้องมีอยู่เสมอทำให้เขามีความเชื่อบางคนอาจจะมองว่าเป็นธุรกิจโบราณอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแต่ลูกค้าเนี่ยมันมีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่เป็นวิธีการเข้าถึงลูกค้าเราต้องทำให้หลากหลายสามก็คือ product line ต้องครอบคลุม ปัจจุบันเราเราทำเรื่องของตี่จู้เป็นหลัก แต่เราก็มีศาลพระภูมิเป็นศาลตายาย เป็นความเชื่อของไทย แต่ในขณะเดียวกันเราก็มองว่ามันมีตลาดที่เรายังเข้าไม่ค่อยถึง อาจจะเป็นคอนโด ก็เลย develop เป็นตัวหิ้งพระ modern ขึ้นมาติดผนังครับ ตอนแรกก่อนเขามาทำเนี่ยไม่คิดว่ามันจะยั่งยืนมากนะ เราคิดว่าเออคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อหรอกนี่เราคิดผิดมาก ดูวอลเปเปอร์สายมูเนี่ยเติบโตได้ดีมาก แล้วเรามองว่าด้วยความเชื่ออยู่ผู้คนไทยนานมากแน่ๆ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ